สวัสดีครับวันนี้ วันที่ 13 พฤศจิกายนนะฮะทดสอบการพิษแบบรุนแรงนะฮะ ดูความลดนะฮะ ลดอย่างไวมากนะฮะ
Chain killer. Chain killer. Mass kill. Chain killer. Chain killer. Mass kill.
ผมกระทิตตอนนี้มันเหมือนจะกดลงดินนะฮะกดเรา
Chain killer. Chain killer. Chain killer.
เห็นไหมฮะรัวอย่างมากฮะ
Triple kill. Chain killer.
เห็นไหมฮะจะสั่นไปหมดนะฮะ
Chain killer.
เล่นห้องธรรมดาห้องบอทเหมือนกันนะครับอันนี้
Double kill. Chain killer.
ไม่ได้ลดทีละหนึ่งอันนี้ลดทีละประมาณ เกือบครึ่งนะฮะนี่ลด132นะฮะดูฮะ ตายไปฮะ ตายแบบรัวเลย เหมือนปั๊มเลยฮะเหมือนปั๊มแฮกคิวฮะ นะฮะดูสังเกตตรงที่เลือดนะฮะ โอเคครับ
Chain killer. Chain killer. Chain killer. Chain killer.